สวัสดีครับผมไอศิษย์พรหมญาณพยากรณ์ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นธรรมะประจำสัปดาห์ ก็วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึง พระอรหันต์นะครับหรือว่าพระอริยบุคคลนะครับในขั้นสุดท้ายแล้วนะครับขั้นที่สี่นะครับขั้นสูงสุดแล้วนะครับ สำหรับพระอรหันต์นะครับก็จะต้องละสังโยชน์ทั้งหมดสิบข้อนะครับโดยห้าข้อแรกนะครับก็จะเหมือนกับพระอนาคามีเลยนะครับอ่าก็คือ สักยทิฏฐินะครับวิจิกิจฉาศีลัพพตปรามาสนะครับ กามราคะแล้วก็ปฏิฆะ นะครับสังโยชน์ทั้งห้าข้อเหมือนพระอนาคามีเลยนะครับจะต้องละนะครับในส่วนของ พระอรหันต์นะครับจะต้องละเพิ่มอีกห้าข้อนะครับก็จะเป็นทั้งหมดสิบข้อนะครับ โดยที่สังโยชน์ทั้งห้าข้อก็คือนะครับ รูปราคะอรูปราคะ มานะ อุทธัจจะแล้วก็อวิชชานะครับอีกห้าข้อ นะครับแค่นี้เองนะครับก็จะเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับ เราลองมาดูกันนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับ รูปราคะนะครับอันนี้ก็คือความยึดมั่นถือมั่นหรือว่าความพอใจนะครับในรูปฌาน หรือว่าสิ่งที่เป็นรูปนั่นเองนะนะครับเรามาพูดถึงคู่กันเลยนะครับก็คืออรูปราคะนั่นก็คือความยึดมั่นถือมั่นหรือว่าความพอใจนะครับในอรูปฌานหรือว่าสิ่งที่ไม่มีรูปนั่นเองอ่านะครับเราก็พูดไป คู่กันเลยนะครับทั้ง สิ่งที่มีรูปแล้วก็ไม่มีรูปนะครับ ก็เราลองพิจารณาดูนะครับ ง่ายๆเลยนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีรูปหรือไม่มีรูปนะสิ่งเหล่านี้ อยู่กับเราคงทนถาวรไหม อยู่กับเราได้ตลอดไปไหม เพราะว่าในที่สุดนะไม่เรา ก็ต้องเป็นสิ่งเหล่านั้น ที่ต้องจากกันไปในที่สุด นะและถ้าเราพิจารณาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเราพิจารณาไปแล้วนะครับในที่สุดก็ไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราคงทนถาวร นะเราก็จะค่อยๆลดไปได้นะครับพอลดไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะละทั้งสองข้อนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปราคะหรือว่าอรูปราคะ ต่อมาครับอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือมานะ หรือว่าความถือตัวถือตนนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องละให้ได้นะครับในขั้นของพระอรหันต์ ความถือตัวถือตนคืออะไรครับ ว่าเราดีกว่าคนอื่นเราเก่งกว่าคนอื่นเราฉลาดกว่าคนอื่น นะครับหรือแม้กระทั่ง เราดีกว่าสัตว์เดรัจฉาน นะเราดีกว่าเราเก่งกว่าฉลาดกว่าอะไรก็ตามนะครับที่เรามีการเปรียบเทียบนะครับกับคนอื่นกับสัตว์อื่นๆนะครับแต่เราลองมาพิจารณาดูดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ ต่างก็ ประกอบกันด้วยธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟเหมือนกันเลย นะครับดังนั้นแล้ว เหมือนกันนะครับไม่มีใครดีกว่าใคร ไม่มีใครเก่งกว่าใคร นะนะครับเราก็พิจารณาไปนะครับไม่ว่าคนหรือสัตว์เหมือนกันหมดนะครับมีแค่ธาตุทั้งสี่เหมือนกัน นะเราก็พิจารณาไปเรื่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆเราก็จะค่อยๆลดตัวมานะลงมาพอลดไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะละไปได้เอง ต่อมาครับอุทธัจจะนะครับอันนี้ก็คือความฟุ้งซ่านนะครับแต่ในขั้นของความฟุ้งซ่านเนี่ยนะครับเนื่องจาก เป็นพระอนาคามีมาแล้วนะครับความฟุ้งซ่านเนี่ยก็จะเป็นในความฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องดีๆอ่าอย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่น เป็นพระอนาคามีแล้วนะครับแน่นอนครับไม่เกิดเป็นมนุษย์แล้วนะครับไปเกิดอีก ชาติหนึ่งก็จะเป็นเทวดาเป็นพรหมนะครับคิดว่าการเป็นเทวดาเป็นพรหมดีแล้ว นะครับไม่ต้องมาบำเพ็ญต่อไม่ต้องมาละสังโยชน์ต่อแล้วนะครับ อ่า แต่จริงๆแล้วนะครับมันก็ยังไม่ถึงที่สุดอยู่ดีนะครับไปเป็นเทวดาเป็นพรหมก็ยังมีหน้าที่ที่ต้องทำ นะครับ ยังมีความทุกข์อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องอะไรก็ตามนะแล้วก็ยังมีหน้าที่ต้องทำแล้วก็ยังต้องสั่งสมบุญนะเพื่อจะได้เป็นพระอรหันต์อีก เพื่อที่จะได้เข้าสู่พระนิพพานอีกดังนั้นมันก็ยังไม่หมดนะครับดังนั้นเราควรจะ บำเพ็ญนะครับหรือว่าละสังโยชน์นะครับในข้อนี้นะครับความฟุ้งซ่านต่างๆเนี่ยละไปเลยนะครับไม่พอใจอยู่แค่พระอนาคามี นะครับต้องเป็นพระอรหันต์ให้ได้นะครับเพื่อจะได้เข้าสู่พระนิพพาน นะครับอันนี้ก็เป็นความฟุ้งซ่านนะครับในขั้นของพระอนาคามีนะครับว่าเราเป็นพระอนาคามีเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องอาทำอะไรต่ออย่างนี้นะครับก็เป็นการฟุ้งซ่านในเรื่องดีนั่นเองนะครับ ต่อมาครับข้อสุดท้ายก็คืออวิชชาอวิชชาก็คือความไม่รู้หรือว่าความ ไม่รู้เท่าทันความเป็นจริง อ่านะครับอย่างเช่นอะไรครับเราพิจารณาดูนะครับการเกิดแก่เจ็บตาย นะครับจริงๆแล้วมันเป็นความทุกข์หรือมันเป็นความสุข ตั้งแต่เราเกิดมานะเราเกิดมา ออกจากท้องแม่นะออกมาเป็นทารกเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องรอให้พ่อแม่มาป้อนข้าวป้อนน้ำ มันเป็นความทุกข์หรือความสุข เราโตมาหน่อยนึงนะครับอยู่ช่วงวัยเรียนนะครับเราเรียนหนังสือ อ่า เราก็ถูกบังคับไปทำนู่นทำนี่นะครับไม่เป็นตัวของตัวเองเราเป็นทุกข์หรือเป็นสุข ต่อมาทำงานนะทำงานมีเจ้านาย นะต้องทำงานตามที่เขาสั่ง ต้องทำตามหน้าที่ เรามีความสุขหรือความทุกข์ ต่อมาเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะไม่มีใครห้ามได้แน่นอนนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยเราสุขหรือเราทุกข์ ต่อมาเราแก่นะเราคงไม่มีใครอยากแก่อยากจะหนุ่มอยากสาวตลอดไปนะพอเราแก่มาเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เราตายไปเราเกิดมาใหม่เราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ดังนั้นนะครับถ้าเราพิจารณาได้แล้วว่าการเกิดแก่เจ็บตายมันยังเป็นทุกข์อยู่ ดังนั้น เราก็จะต้องค่อยๆพิจารณาค่อยๆลดแล้วก็ละสังโยชน์ข้อนี้ไป นะครับในเรื่องของอวิชชา อันนี้นะครับก็จะเป็นสังโยชน์นะครับทั้งสิบข้อนะครับที่พระอรหันต์จะต้องละให้หมดไป นะครับ สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ TikTok นะครับขอกดทุกๆช่องทางเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไอสิทธิ์พรหมญาณพยากรณ์ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยะสงฆ์บิดามารดาและครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปหากพบปัญหาอุปสรรคประการใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้โดยดี พุทโธธัมโมสังโฆมาตาปิตุครูบาอาจารย์สวัสดีครับ